ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา รู้จักนะคะกับผู้ประสบความสำเร็จนะคะในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาดคนใหม่นะคะของบริษัท นีโอไลฟ์ และทีมงาน Neolife OnlineCenter ของเรานะคะท่านนี้มาไกลเลยนะคะจากจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะมารู้จักนะคะกับคุณประทีปคำแสงนะคะเธออยู่ตรงนี้กับเราแล้วค่ะ นีโอไลฟ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประทีปนะคะค่ะชื่อเล่นชื่อ
ค่ะ ชื่ออ้อยค่ะ
ชื่ออ้อยขอเรียกพี่อ้อยนะคะ
ค่ะเรียกพี่อ้อยก็ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้พี่อ้อยเองนะคะก็มารับตำแหน่งนะคะเป็นย่างก้าวแห่งความสำเร็จขั้นต้นในธุรกิจ
ค่ะ
นีโอไลฟ์เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะได้ตำแหน่งนี้ เพราะว่าที่สมัครมาก็คือไปเรื่อยๆ
ค่ะเราก็
ทำงานคู่ไปเจอไปด้วย
อ่าเราก็ทำงานด้วยอะไรด้วยแล้วก็ทำมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ทำมาเรื่อยๆ ก็บางทีก็ทิ้งช่วงไปนานเลย
ใช่เห็นว่าช่วงนั้นน้ำท่วมเนอะเราก็ห่างหายกันไปพักหนึ่งแต่ไม่น่าเชื่อเพราะโอกาสนะคะทางธุรกิจที่
ค่ะ ค่ะ
นีโอไลฟ์ อย่างที่บอกว่าเราสมัครครั้งเดียวตลอดชีวิต
ค่ะ ใช
เรามีระบบมีทีมงานมีสายงานที่คอยดูแลช่วยเหลือกันนะคะพี่อ้อยเองก็เป็นในส่วนหนึ่งของทีมงาน
่ ใช่ ใช่ค่ะ
Neolife OnlineCenter ของเราด้วยนะคะ วันนี้มากันเยอะไหมจริงๆที่บ้าน
ก็มามาแค่ครอบครัว พอดีแนะนำทีมงาน
มาครอบครัว
พอดีเขาติดภารกิจ
เออค่ะก็เห็นมีน้องใหม่มาด้วยหนึ่งท่านนะคะแล้วก็มี
ค่ะ มีน้องใหม่มาด้วยหนึ่ง
สมาชิกใกล้ตัวเรานะแฟนเราเองด้วยเป็นไง่คะเขามากันแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ใช ก็เหมือนแบบว่าปลื้มในจุดหนึ่ง
ปลื้มเนาะใช่ไหมคะไม่จากเมื่อก่อนเห็นบอกเอ่อต่อต้าน
ปลื้มเลยใช่ ต่อต้าน
ต่อต้าน
ตอนนี้ก็เหมือนแบบ เฉยๆแล้ว
วันนี้ก็แบบเฮ้ยรีบตื่นรีบตื่นรีบมาเลยใช่ไหม
<chuckles> รีบตื่นรีบตื่นรีบปลุกเลยแบบตีห้าแล้ว ตีห้าแล้วใช่
ตีห้าแล้วใช่ไหมคะนะคะก็นี่แหละค่ะนะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้จริงเนาะอย่างพี่อ้อยเองก็อย่างที่บอกก็ก็หยุดบ้างทำบ้างนะคะแต่ก็สำเร็จได้
ค่ะ ใช่ ใช่
นี่คือความมหัศจรรย์ของธุรกิจ นีโอไลฟ์นะ
ใช่ค่ะ
และที่สุดยอดมากกว่านั้นคือเราเป็นทีมงานออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะคะเห็นบอกถอย
ค่ะ
iPad มาแล้วด้วยนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยค่ะด้วยการที่เรานะเลือกธุรกิจที่ดีนะคะอย่างธุรกิจ นีโอไลฟ์ นะคะด้วยแผนการตลาดนะคะด้วยระบบนะคะด้วยวิธีการทำงานแล้วก็มีที่ปรึกษาที่ดีใช่ไหมคะมีผู้แนะนำที่ดีก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะเช่นเดียวกับพี่อ้อยนะคะก็ขอให้พี่อ้อยขึ้นตำแหน่งผู้จัดการไวๆเนาะปีหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลยขึ้นตำแหน่ง
ใช่ ค่ะ ปีหน้าเปลี่ยนใหม่ โอ
ผู้จัดการเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้พี่อ้อยฝากนะคะกับคนที่กำลังนั่งดูเราอยู่ที่บ้านนะคะถ้าอยากจะสำเร็จอยากจะทำธุรกิจ
้ ค่ะค่ะ
นีโอไลฟ์ นะคะสามารถติดต่อได้ยังไงบ้าง
ก็ถ้า ทีมงานทางบ้านได้ดูอยู่นะคะ ก็ฝากนิดนึง ถ้าสนใจธุรกิจออนไลน์ตรงนี้ก็รบกวนเปิดใจเข้ามาดูนิดนึงค่ะ แล้วจะสำเร็จเหมือนทีมงานทุกคนค่ะ
ค่ะติดต่อพี่อ้อยได้โดยตรงเลย
ก็ติดต่อที่พี่อ้อยได้โดยตรงเลยค่ะ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปดหก สองหนึ่งหก สามหกแปดห้า ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะทางอ่าออนไลน์ทาง
เว็บไซต์
เว็บไซต์ Neo Neolife OnlineCenter ก็ผ่านทาง Neo นีโอไลฟ์ออนไลน์ได้เลยค่ะ ทางแม่ทีมเนี่ยค่ะผอ.อนุมา
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็สามารถนะคะที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะกับพี่อ้อยของเราได้เลยนะคะ ถ้าอยู่ทางโซนนครสวรรค์ก็ยินดีเนาะพาไปแนะนำถึงที่ศูนย์สาขาได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดทีมงานของเรานะคะเพชรเม็ดงามของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่อ้อยมากเลยนะคะนีโอไลฟ์สวัสดีค่ะ